สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านการงานการเงิน ประจำเดือนกันยายนให้กับคนราศีกันย์นะคะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่ชอบไม่สบายใจกดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในเดือนนี้ดวงของคุณเป็นยังไงนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ งานที่มันเคยยุ่ง มันเคยแบบที่คุณต้องไปใช้สมาธิโฟกัสกับมันมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนมันจะเบาบางลงไปบ้างแล้ว เพราะว่าบางคนก็คือบางทีก็ทำเสร็จส่งไปแล้ว บางทีก็แบบว่า อ่า มีคนเข้ามาช่วย support บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้เข้ามาช่วยเต็มตัวหรอก คือเหมือนแบบว่ามาคอยให้คำแนะนำ มาคอยอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นนะคะ แต่ว่างานที่มันมีอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถามว่ามันเคลียร์ไปหมดไหม มันก็เคลียร์ไปได้บางส่วนนะคะ ก็อาจจะแบบไม่ได้กระจ่างมากอะไรอย่างงี้ ส่วนในเรื่องของ การเงิน การเงินก็คือ มีการใช้เงินแหละ เราคิดว่านะ เดี๋ยวดูอีกสองใบสิ อู้ มีการที่ คนราศีกันย์จะต้องใช้เงินไปกับบุตรบริวารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีการเสียเงินเกี่ยวกับบุตรบริวารหรือใครที่มี อ่า อยู่ใต้อานัตคุณนะคะ อยู่ใต้อานัตหรือว่าอยู่ใต้ปกครองของคุณทั้งหลายที่คุณรับผิดชอบชีวิตเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนจะมีการที่ต้องใช้เงินไปกับเรื่องพวกเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่มาคอยจัดการเนาะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะในเรื่องของการงานบางทีมีในเรื่องของการ อ่า กดดันบังคับอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาค่ะ มาเข้า เข้ามาควบคุมในการทำงานของคุณที่มันทำให้บางทีเนี่ยเป็น เป็นตัวบังคับอะค่ะ เป็นตัวบังคับ เป็นตัวจี้ แต่ถามว่าในช่วงนี้หนักเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ไหม ไม่หนักเท่านั้นนะคะ คือเหมือนแบบ มัน มันจะเป็นแค่ความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากทำอะ แค่ แค่นั้น แต่ว่าก่อนหน้านี้เหมือนคุณเต็มใจอยากทำ แต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เอาฉันอีกแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนแบบใช้ง่ายก็จะใช้อยู่ได้ อะไรอย่างงี้นะคะ คือทำไมยังต้องเป็นฉันอยู่ ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมต้องเป็นฉัน อะไรอย่างเงี้ยนะ มันเลยทำให้บางทีส่วนที่คุณเห็นว่า เออ งานมันมีเท่านี้ เคย ไม่แน่ใจว่าเพื่อนเพื่อนราศีกันย์เคยเจอคนประเภทนี้ไหม ที่แบบว่า เออ เธอมีอะไรให้ช่วยไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่เราจะช่วยเนี่ย ก็คือบอกว่า เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พอเราลงเข้าไปช่วยจริงๆแล้วอะ งานที่เราคิดว่าเขาบอกว่าเขาเหลือแค่เนี้ย แต่อยู่ดีๆมันก็ค่อยๆผุด ค่อยๆผุด ค่อยๆผุดขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้เรามาระวังในเรื่องของการเป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนใจดี ยื่นมือเข้าไปช่วยใครแล้วบอกว่า เออ ไม่เป็นไรเราช่วย อะไรเงี้ย ในส่วนที่เขาให้เราดูอะ มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดก็ได้นะ เออ มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดก็ได้ คือเขาอาจจะบอกว่า เออ เหลือแค่นี้เอง อะไรอย่างเงี้ย พอ พอเราเข้าไปปุ๊บ งานมันก็ค่อยๆแบบว่า เริ่มแบบมีหน่วยยิบหน่วยย่อยลงไปที่มันต้องลงรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือถ้าลงไปแล้วอะ คือเหมือน <chuckles> เหมือนติดตาข่ายอะ นึกออกปะ หาทางออกมาไม่ได้ เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นภาระติดพันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจะออกมาก็คือดูแบบดูแย่อะ เออ ดูแย่ดูไม่ดีไปเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าให้ระมัดระวังเรื่องของเงินที่อาจจะ ถามว่าต้องระมัดระวังไหม ถ้าบางทีมันจำเป็นต้องใช้อะ มันจำเป็นต้องใช้ มัน มันก็ต้องใช้อะเนาะ อืม มันจำเป็นต้องใช้ มันก็ต้องใช้กับคนที่ อ่า อยู่ในความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องสูญเสียเงินในตรงส่วนนั้น แล้วก็ อ่า ในเรื่องของงานที่ต้องระวังนะคะ อย่าใจดีมากเกินไปคนราศีกันย์ บางทีความใจดีเนี่ย มันก็ใช่ว่าทุกคนนะคะที่จะมองเห็นค่าหรือแบบเข้าใจถึงคุณค่าการเสียสละเวลาของคนราศีกันย์เนาะ แต่คนราศีกันย์เนี่ยมีถามว่ามีเงินต้องหมดไปกับบุตรบริวารไหม มี แต่ว่ามีเงินให้เสีย เข้าใจปะ มีเงินเข้ามาค่ะ เงินเข้ามาปกติ แต่ว่ามันก็จะมีสภาวะกดดันบางอย่าง เกิดขึ้นกับคนราศีกันย์ในช่วง ช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ คือมันจะเป็นสภาวะกดดันที่มันจะเป็นเรื่องภายนอกมากกว่า ภายนอกองค์กร ภายนอกงานอะ บางคนอะ จะเป็นเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เป็นในเรื่องของครอบครัว แล้วก็บางทีเนี่ย บางทีจะมีลักษณะของ อ่า คนที่แอบมาใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยมกับคุณเนี่ย ใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยม เราจะบอกเลยนะว่าต่อให้เป็นญาติพี่น้องกันน่ะ มันก็มาใช้เล่ห์เหลี่ยมกับเราได้นะทุกคน คือเขาก็มาใช้เล่ห์เหลี่ยมกับเราได้ คือแบบว่าพูดเหมือนดีอะ เออ พูดเหมือนแบบที่ผ่านมาฉันสำนึกแล้วนะ ฉันอย่างงู้น ฉันอย่างงี้ พูดเหมือนจำ แต่ก็ทำเหมือนลืมไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนที่ผ่านมาที่เคยพูดมาเนี่ย มันไม่มี มันไม่มีประโยชน์ ไม่มีเหตุผล เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้นน่ะ เหมือนสมมุติว่า อ่า เรามีญาติหนึ่งคน อะไรเงี้ย มีญาติหนึ่งท่าน อะไรเงี้ยนะคะ แล้วแบบว่า คือขอความช่วยเหลือเรา ถามว่าไม่ให้ได้ไหม มันก็ให้ ไม่ให้ก็ได้แหละ แต่คือด้วยความที่นึกออกปะคะ คนที่เคยช่วยเหลือคนมากๆอ่ะ จะรู้ว่าพอช่วยไปแล้วอะค่ะ เราช่วยด้วยความเมตตาเอ็นดู แต่พอมันเหมือนเป็นดาบสองคมอะ กลับกลายเป็นว่า อ้าว ก็ให้ ก็ ก็ ก็เธอให้เรายืมเอง เธอให้ความช่วยเหลือเราเองอะ เราแค่ขอ คือในจิตใต้จิตสำนึกของคนที่คิดไม่ได้นะคะ <chuckles> วันนี้ดุจังเลย ใต้ ใต้จิตสำนึกของคนที่คิดไม่ได้เนี่ย คือเขาก็จะมองว่า อ้าว ก็ถ้าสมมติว่าไม่อยากอยู่ในสภาวะแบบเนี้ย เธอก็ไม่ต้องมาช่วยฉันตั้งแต่แรกสิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะมองคนละมุมกับคนที่ไปช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะมองไปอีกมุมนั้น แต่มุมของคนที่ช่วยเหลือคนอื่นมาโดยตลอดนะคะ ก็จะมองว่า อ้าว เฮ้ย มนุษย์ทุกคนน่ะ มันต้องมีจิตใต้สำนึกในความของความแบบ ความ ความละอายอะค่ะ ความละอาย ความแบบ ความ เขาเรียกว่า เอ่อ ความกตัญญู เขาเรียกว่าความอะไร ความสำนึกบุญคุณคนน่ะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ามานั่งนึกว่า ก็เธอช่วยฉันเอง อะไรอย่างเงี้ย คนแบบเนี้ย เอาจริงๆนะไม่น่าช่วยหรอก <laughs> ใจร้ายจังเลย เออ คนราศีกันย์น่ะ ในเดือนนี้นะคะ คือคนราศีกันย์จะมีความคล้ายๆกับคนราศี อ่า มิถุน อืม เท่าที่ลอง เราลอง เราลองดูภาพคร่าวๆนะคะ คนราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนเนี้ยจะมีลักษณะเหมือนของคล้ายๆของคนมิถุน คือมีเรื่องปัญหาเข้ามาแหละ มีปัญหาเข้ามาเป็นในเรื่องของความ ความ อารมณ์ หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เป็นในเรื่องของสภาวะอารมณ์แวดล้อมของคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ คือ มันมีเงินเข้ามา ไม่รู้นะ เรา เราก็สุดแล้วแต่คนราศีกันย์จะคิดต่อนะคะ จะคิดต่อจะประมาณจะระวังต่อเองอะไรอย่างเงี้ย คือเงินน่ะมันมีเข้ามาแหละ เพราะว่าคุณเหนื่อยขนาดเนี้ยมันต้องมีเงินเข้ามาอยู่แล้ว ยิ่งคุณเหนื่อยแค่ไหนคนราศีกันย์เหนื่อยเท่าไหร่ มีความมุมานะแค่ไหน คืออนาคตข้างหน้าไม่ลำบากแน่นอนนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ อ่า สถิติของคนราศีกันย์ที่รู้จักมา หรือว่าที่เราเคยเปิดๆมานะ ก็คือจะต้องมีภาระที่แบกแบบ แบกคนรอบข้างอะค่ะ ที่มากกว่าบิดามารดา พ่อแม่พี่น้องอะไรประมาณเนี้ยเนาะ เออ แต่คือคนราศีกันย์อะ ได้เงินมาแน่นอน แต่มันก็จะมีเรื่องอึดอัดหัวใจอย่างเงี้ยเข้ามาเรื่อยๆค่ะ มาสร้างความลำบากใจให้กับคนราศีกันย์ แล้วคือเป็นแบบที่ หมายปองแก่การเอาเปรียบ แต่คือคนราศีกันย์คือก็พยายามจะไม่มอง ไม่มองการที่พูดง่ายๆนะ ไอ้พวกที่จะหลอกว่าแบบว่า เอ้ย ลงทุนอันนี้แล้วได้เงินดีนะ อะไรอย่างเงี้ย อย่ามาหลอกคนราศีกันย์ เพราะว่าคนราศีกันย์อะ คือแบบว่าเขาเป็นคนที่ เชื่อใจคนน่ะ ยากมาก แต่เป็นคนใจดี งงไหม เออ เป็นคนเชื่อใจคนน่ะ ยาก แต่ให้ช่วยคนน่ะ ก็คือเป็นคนใจดีคนนึง เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle เซตเล็กนะคะ ว่าต้องการแนะนำอะไร บอกอะไรคนราศีกันย์บ้าง Power ค่ะ ขอให้คนราศีกันย์มีพลัง มีพลัง มี เขาเรียกว่าอะไรอะ มีพลัง มี energy ในตัวเองเยอะๆนะคะ จะได้แบบว่า คือต่อให้เราเจอเรื่องอะไรมา อยากให้คนราศีกันย์อะ มองโลกบวก แล้วก็แสดงความคิดของตัวเองออกมาเลยค่ะ แสดงความคิดของตัวเองออกมา คือรักตัวเองได้แล้วอะ รักตัวเองบ้าง นึกถึงตัวเองบ้าง คือ ให้เขาเรียกว่าอะไรอะให้อำนาจให้อำนาจกับความคิดตัวเองบ้าง คือให้นึกถึงตัวเองบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเอ้ยคนนั้นเขามีความเดือดร้อนอันนี้ คนนี้เขาคิดอย่างนี้ คืออย่าไปยึดอย่าไปมั่นกับการที่แบบ เฮ้ยนี่มันคือความรับผิดชอบของฉัน อย่าคิดอย่างนั้นค่ะ เพราะว่ามันจะมีราศีกันย์บางคนที่รู้สึกว่าถ้าฉันไม่ทำอ่ะ มันคือเหมือนการเห็นแก่ตัวนะอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีอ่ะคือคนราศีกันย์ก็ต้อง ให้อำนาจในการคิดการแสดงออกของตัวเองบ้าง คือบางทีอ่ะห่วงคนที่อยู่ในกระจกบ้างนะคะ <laughs> ห่วงคนที่อยู่ในกระจกบ้าง คือเราเคยพูดกับใครใครหลายๆคนรอบตัวนะคะว่า เวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับตัวเองอ่ะ คุณไม่ต้องสงสารใครหรอก สงสารคนที่อยู่ในกระจกตัวเองบ้างเถอะว่า เวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นจากผลของการกระทำแล้วเราไม่มีสติ นั่นอะคือ เป็นการเตือนตัวเองให้รู้ทุกขณะจิตว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม หรือจะตัดสินใจทำอะไรก็ตาม เธออย่าลืมมีสตินะ บอกคนในกระจก นั่นก็คือตัวเรา บอกคนในกระจก เวลาเกิดปัญหา จะได้นึกถึงสงสารคนที่อยู่ในกระจกที่สะท้อนตัวเราบ้าง ว่าต่อจากนี้ ไม่ว่าที่ผ่านมาจะเกิดอะไรขึ้น นับแต่นี้ เราจะเดินไปด้วยกันกับคนในกระจก แล้ว มีสติตลอดเวลานะคะ คนราศีกันย์ ขอให้คนราศีกันย์นะคะ อย่าเจอคนมาใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยมด้วยเลยเนาะ แล้วก็ ให้ระวังให้ดีนะคะ คนที่ <laughs> คนที่เป็นบุตรบริวาร หรือคนที่มีอายุน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นำความอึดอัดลำบากใจมาให้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดือนกันยายนนี้ของคนราศีกันย์มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ